สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จิ๊บอยู่ที่วัดถ้ำน้ำนะคะ อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีค่ะ อยู่ที่จังหวัดบ้านเกิดจิ๊บเองนะคะ วันนี้จิ๊บพามาเที่ยวในถ้ำนะคะ มากราบปู่พญานาคนะคะ แล้วก็หลวงปู่องค์ดำนะคะ เดี๋ยวพาไปชมในวัดเลยนะคะในถ้ำก็มีจุดต่างๆให้เราได้กราบไหว้นะคะ เราก็จะไหว้ตามจุดได้เลยนะคะ เอาพวงมาลัยมาไหว้ปู่นะเจ้าคะ โอ้ถ้ำเย็นมาก วันนี้จิ๊บก็จะมาขอโชคขอลาภองค์พญานาคสีขาวในถ้ำนะคะ แต่เรามาเสี่ยงโชคดูกันนะคะ ในถ้ำก็จะมีหินงอกหินย้อยตามธรรมชาตินะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ทุกคน ถ้าใครอยู่ใกล้นะคะ แวะเข้ามาได้นะคะ เข้ามากราบไหว้กันได้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะทุกคน เดี๋ยวจะพาไปดูรอบๆนะคะ จุดตรงนี้คือถ้ำพญานาคนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน สาธุนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆค่ะ จุดนี้ที่บอกว่าเป็นเศียรพญานาคนะคะ สาธุนะเจ้าค่ะ อันนี้ก็มากราบสักการะหลวงปู่องค์ดำนะคะ สาธุค่ะ สำหรับสายตัวเลขก็ไม่พลาดนะคะ ถ้าชอบเลขเหมือนกันก็ดูใต้คลิปได้เลยนะคะ
สอง
ท้ายคลิปมีสรุปเลขให้นะคะ
หนึ่ง
ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
หก
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ สาธุพร้อมๆกันนะคะ รวยๆทุกคนนะคะฝากทุกคนด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้จิ๊บด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ วันนี้รวยๆนะคะทุกคน สาธุค่ะ